วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำงาน parttime จากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Temp ช่วงประมาณปี 2021 นะคะ ช่วงที่เป็นโควิดระบาดกันนะเรารู้จักแอปพลิเคชัน Temp เนี่ยมาจากเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่เป็น mate ด้วย ก็คือไม่ให้ไปเรียนที่มหาลัยแต่ว่าให้เรียนออนไลน์แทนนะคะ ก็เลยมีเวลาว่างหาหลายที่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนเพื่อนแนะนำแอปพลิเคชันนี้มาแล้วก็มีเพื่อนที่ไปทำด้วยก็เลยไปทำด้วยกันนะคะ สรุปแล้วประสบการณ์ที่เราได้มาเนี่ยก็ประมาณ 248 ชั่วโมง พนักงานครัวนะคะ 32 ชั่วโมงทำที่สุกี้ตี๋น้อย พนักงานโกดังสินค้า 100 ชั่วโมงทำที่ SCG นะคะ พนักงานล้างจานทำ 152 ชั่วโมงที่สุกี้ตี๋น้อยเหมือนกัน วันนี้จะมาเล่าแล้วก็สอนวิธีการสมัคร โหลดแอปพลิเคชันเข้ามา ติดตั้งแล้วกดลงทะเบียน ใส่ข้อมูลตามความเป็นจริง ข้อมูลส่วนตัวเริ่มจากรูปภาพจริงนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น แนะนำตัวเราแนะนำตัวว่าจะรับผิดชอบงานทุกอย่างให้ดีที่สุดและเต็มที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ซื่อสัตย์อดทนแล้วก็ขยันค่ะ ต่อไปเป็นเพศ วันเกิด อายุ อีเมล ที่อยู่ตามบัตรประชาชน ที่อยู่ปัจจุบันคือสถานที่ที่เราเลือกปักหมุด ประสบการณ์การทำงานเราใส่ว่าเราเคยทำงานโกดังสินค้ามา ยานพาหนะส่วนตัวไม่มีนะทำงานช่วงกี่โมง เราใส่ว่าวันธรรมดาช่วงเย็น วันเสาร์ วันอาทิตย์ แล้วก็เลขบัตรประชาชน ต่อไปจะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคาร ข้อมูลการฉีดวัคซีน โหลดมาจากแอปหมอพร้อม ดูวิดีโอ training ให้เสร็จ เสร็จแล้วทำแบบทดสอบ สุดท้ายสำคัญเงื่อนไขและข้อกำหนด สุดท้ายแล้วทุกคนเราอยากจะให้มาดูเงื่อนไขของเขานะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึง เก็บเครดิตประกันการทำงานเนี่ยณตอนจ่ายครั้งแรกเนี่ย ก็จะมี 100 เครดิตที่ถูกหักไป หากมีเครดิตการทำงานต่ำกว่า 100 เครดิต จะไม่มีการจัดเก็บ จนกว่าจะมีเครดิตประกันครบ 200 เครดิต สมมุติเราสมัครงานทั้งหมด 3 ครั้งติดต่อกันนะ วันแรกคือครั้งแรกนะคะ วันที่ 2 คือครั้งที่ 2 วันที่ 3 คือครั้งที่ 3 วันแรกเราได้เงิน 348 บาทอย่างเงี้ย เขาจะหักครั้งแรกเนี่ยไป 100 บาท แปลว่าเงินเข้าบัญชีเราเท่าไหร่ 248 บาท แล้วครั้งที่ 2 เนี่ย เราได้เหมือนเดิม 348 บาท เขาก็จะหักเครดิตเรา 100 บาทในครั้งที่ 2 ก็คือเราก็จะได้ครั้งที่ 2 เนี่ย 248 บาท เหมือนครั้งแรกนะคะ แล้วพอครั้งที่ 3 เนี่ยเขาหักเครดิตเราครบ 200 แล้วใช่ไหม เขาก็จะไม่หักเครดิตเราแล้ว เราก็จะได้วันที่ 3 เนี่ยเต็มจำนวนก็คือ 348 บาท ตัวเครดิตเนี่ยมันมีผลคือเวลาเรา ถูกรับเข้าไปทำงานแล้วค่ะ ขึ้นสถานะว่าเข้าไปทำงานแล้ว แล้วเรากดยกเลิกการทำงานไปเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยพอเครดิตมันหักไป 100 แปลว่าเราจะต้องสะสมเครดิตให้ครบเท่าไหร่ 200 เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าครั้งที่ 4 ที่เราสมัครไปอ่ะเรายกเลิกงานเขาใช่ไหม ก็ถูกหักเครดิต 100 พอถูกหักเครดิต 100 เสร็จครั้งที่ 5 เราก็จะต้องถูกหักเครดิตเข้าไปในการสะสมเครดิตให้ครบ 200 เนี่ย ก็คือครั้งที่ 5 เราก็จะได้อยู่แค่ 248 บาทนะคะ ครบ 200 แล้ว ครั้งที่ 6 เราก็จะไม่ถูกหักแล้วเราก็จะได้เงินจำนวนเต็มก็คือ 348 รับผิดชอบงานเป็นสิ่งสำคัญต่อการทำงานนะคะ เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแอปนี้ แต่ว่ามันเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังหางานทำอยู่นะคะ ซึ่งเอาไปใช้เลยนะคะ สิ่งที่เราแชร์เอาไปใช้ได้หมดเลยค่ะ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันนี้เนี่ย ที่เรายังอธิบายไม่เข้าใจนะคะ เราก็จะปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวพวกนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เนาะ